คือเราไม่กลัวอะไรที่แบบมันเข้ามาเป็นแบบอุปสรรคหรือเป็นแบบทดสอบพวกเราเงี้ยวันนี้เป็น keyword เลยนะ <laughs> ยูนี้เป็น keyword เลย
Keyword วันนี้นะครับ
คนต่างเติมให้กันและกันเลยฮะใช่
ใช่ มีเจ้าของแล้ว ที่นี่ที่แรกและที่เดียวเลยนะที่ผมนึกออกพอดีแล้ว
สองบ้านนี้คือที่ผมอุ้มพี่ได้แล้วนะอย่างเงี้ยอุ้ยอะไรนะอะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมบริพัชนนท์ครับ
ครับผมเซงวิชัยครับ
เราเป็นนักแสดงจาก Idol Factory ครับ
Idol Factory ครับผม ครับ
สวัสดีครับผมเซ้งวิชัยแซ่พานนะครับ
สวัสดีครับผมบิลลี่พัชนนท์อ่อนสะอาดนะครับ คนที่อยู่ข้างๆผมคือน้องเซงวิชัยนะครับ
เสียงต่ำอีก
คือจริงๆแล้วเนี่ยน้องเซงวิชัยเนี่ยก็น่ารักน้องเป็นคนน่ารักเนาะแล้วก็
อันนี้ชมตัวเองเปล่า
น่ารักไม่ใช่ครับ คนที่นั่งอยู่ข้างๆผมตอนนี้คือพี่บิลลี่พัชนนท์นะครับผมพี่บิลลี่เนี่ยเป็นคนอบอุ่นครับ
ครับ
มีความเป็นผู้นำน่ารัก แล้วก็คอย take care คนรอบข้าง แล้วก็เราเนี่ยให้สำคัญเลยข้อนี้คือ พี่เขาเป็นคนที่
เราลองพูดอะไร
มี
ลองจะพูดดิลองพูดดิ
พี่เขาเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานแล้วก็ตรงต่อเวลามากๆในเรื่องของการทำงาน แล้วก็
ใน
ช่วยเตือนเราตลอดอันนี้เดี๋ยวเราปูบวกมาก่อนเดี๋ยวผมค่อยๆตีให้ไม่ต้องรีบเดี๋ยวลงให้ <laughs> พี่เขาจะเป็นคนงงๆนิดนึงนะฮะเวลาที่เราทำงานแบบมันมีช่วงหนึ่ง
อ๋อที่เมื่อกี้ที่บอกว่าเดี๋ยวชมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาตบที่หลังก็คือช็อตนี้ใช่ไหมอย่าให้ถึงผมบ้างนะ
<laughs> ไม่ใช่ ไม่เราแบบจิบๆไงจิ้มๆ
อ๋อจิบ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 
คือพี่วิลลี่เนี่ยพอเวลาเราทำงานกันมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราถ่ายกันหนักๆมากหรือเวลาที่เราออกงานกันหนักๆมันจะมีช่วงเลิกงานเนี้ยแรกๆเราก็จะไม่รู้ว่าทำไมเวลาเลิกงานเนี่ยพี่วิลลี่ก็ถึงฮัมเพลงอะไรแบบเนี้ยครับแบบแต่พอมันผ่านไปสักพักหนึ่งมันกลายเป็นว่า
เฮ้ย
ช่วงที่เราทำงานหนักๆและหลังเลิกงานเราจะได้ยินพี่วิลลี่เขา <laughs> อยู่บนรถอะครับผมจนเราเข้าไปแบบพี่คือแบบพี่ชอบเพลงนี่เหรอไม่ใช่มันเป็นแบบ
จุดพีคของสติแล้วถ้าแบบสติเริ่มแบบไม่อยู่กับเนื้อกับตัวหรือวันนั้นอะ exhausted สุดๆอะ
เหนื่อย เป็นอีกมุมที่ผมรู้สึกว่าน่ารักแล้วก็แบบมันผ่อนคลายแล้วบางเพลงเราร้องตามได้ไงพี่มันทำให้เราแซวกับเขาไปได้ <laughs> เย้เอ้ยเอ้ยอะไรแบบเนี้ยฮะก็เลยแบบชอบผมรู้สึกว่าตรงนี้คือแบบดีครับ
Big Ass เลยนะ ชอบเพลง
ชอบผมไม่ใช่ครับที่สำคัญนะครับเทควันโดสายดำทีมชาตินะครับผมและที่สำคัญเขามีเจ้าของแล้วนะครับผม
เฮ้ย
ประมาณนี้ครับ
น้องเซงนะครับผมเซงวิชัยแซ่ปานนะครับเป็นเจ้าของบ่อกุ้งอยู่แถวนี้
ขอบคุณครับ ขอโทษ
น้องเป็นคนน่ารักสดใสครับตามวัยของเขาเลยครับแล้วเขาเป็นคนที่แบบเราเห็นแบบนี้มุมซีเรียสมุมจริงจังมุมผู้ใหญ่ของเขาก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ยอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรถูกต้องหรืออะไรเงี้ยเขามีความคิดเป็นของตัวเองที่แบบโตมากๆแล้วก็ แหม
ขอบคุณครับป้า
อย่าเพิ่งว่าเลยนะ แล้วที่แบบชื่นชมน้องก็คือแบบว่าเวลาเราทำงานเราเป็นคนทำงานสไตล์เดียวกันมีอะไรลุย
ไปสุด
ไปก่อนคือลุยกันที่แบบพร้อมที่จะ support กันคือเราไม่กลัวอะไรที่แบบมันเข้ามาเป็นแบบอุปสรรคหรือเป็นแบบทดสอบพวกเราเงี้ย
อันนี้ขอแทรกนิดนึงขอแทรกได้ไหมรู้แบบเห็นพี่พูดแล้วแบบ
โอเค
อีกข้อหนึ่งที่ชอบคือเรื่องของการจูนนะพี่ผมรู้สึกว่ามันน้อยมากการที่เราจะพูดคุยและสามารถไม่อันนั้นนวดพี่ผมยังไม่ปวดหัว
อ๋อ
รู้สึกว่ามันน้อยมากที่การที่จูนกันแล้วเปิดกันหมดโดยที่แบบ
อืม
ทุกครั้งเราจะคุยแล้วเราจะเคลียร์กันตลอดตรงนี้คืออีกข้อที่ผมรู้สึกแบบชอบพี่เขามาก
นั่นแหละครับเซ้งเป็นคนน่ารักครับและเขาก็มีเจ้าของนะครับ
พี่ขอบคุณครับผมพูดไปแล้วนะครับ
ความน่ารักของเขาเนี่ยแหละครับสายตารอยยิ้ม
ดวงตาของเขาครับ ความอบอุ่นของเขา อย่างแรกที่คุณจะเห็นจากเขาคือดวงตาของเขาและหลังจากนั้นที่คุณเจอกับเขาอะ คุณจะได้เจอกับความอ่อนโยนและความนุ่มลึกของเขาที่แบบ
แต่ เสียใจด้วยเพราะ
เพราะผมเจอมาคนเดียวนะครับ
เฮ้ย คิดว่าจะพูด
เขามีเจ้าของแล้ว
คือจะพูดทำไมอยู่
ไม่มันเป็นมุมอีกมุมที่แบบอย่างที่เราบอกว่าบางมุมเราก็ได้เห็นโดยที่แบบว้าวพี่เขาน่ารักมากอะไรแบบเนี้ย
ใครอยู่ใกล้น้องเซ้งได้คุยกับเซ้งเซ้งเขาจะมีความเสน่ห์ตรงที่เขาจะดุกดิกมันมีความน่ารักถ้าแบบใครอยู่ใกล้เขาก็จะ ตกหลุมกันทุกคนครับผม
หลุมรัก พี่ผมชงแล้วผมชงแล้ว
เขามีเจ้าของแล้วครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
วันนี้เป็น keyword เลยนะวันนี้เป็น keyword เลย
keyword วันนี้
เราเอ็นดูน้องด้วยน้องทำอะไรมันก็มีความเป็นแบบเด็กเล็กน่ารักไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับคือบางครั้งอะเราเป็นคนคอย take care ตลอดเงี้ย เราก็มีมุมที่แบบเราอยากโดน take care บ้างอะไรเงี้ยซึ่งหลายคนก็อาจจะไม่รู้ซึ่งน้องอะรู้ตรงที่แบบ เห็นพี่แบบคอย take care คนอื่นผมก็อยาก take care พี่บ้างอะไรเงี้ย
ยิ้มอ่ะ
ยิ้มธุรกิจ
ไม่ยิ้มธุรกิจเวลาพี่ยิ้มอ่ะเนี่ยเวลาพี่เขาขำแบบเนี้ยมัน คือความสดใสของพี่เขาที่แบบ เขาถ้าเขานิ่งคือเขาจะดูความสุขุมเขาจะเนี่ยอันนี้คือความเป็นแบบเนี่ยคือแบบแรกที่ผมเจอพี่เขา
<laughs> รูปปั้นเลยตอนนี้
เป็นแบบนี้จริงๆว่าพี่เขามีความเป็นผู้นำแบบขรึมมากแต่พอเราได้รู้จักพี่เขาแบบพี่เขาเป็นคน
โอ้โห
friendly แล้วเขาให้ความสบายเราตรงนี้คือมุมน่ารักที่ผมบอกว่าพอเราคุยพอเราแชร์กับพี่เขาอะมัน joy แล้วมันแบบ entertain joy มากพี่สมมุติผม take care พี่เขาใช่ไหมไม่ใช่แค่เรา
อืม
take care เขาจะเป็นเขาที่ถามกับเรามาเสมอว่าแบบเอามาให้พี่เนี่ยเรากินยังแล้วเราไปไหนมาบ้างวันนี้ทำอะไรมาบ้างใช่มันไม่ใช่เป็นการที่เราไปเติมใส่ตรงนู้นแต่กลายเป็นว่าพอเราเติมเสร็จกลับเป็นว่าเขาเติมให้เราต่อมันเลยว่าหูมันฟูมากขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งนะครับ
เหมือนต่างคนต่างเติมให้กันและกันเลยฮะใช่และที่สำคัญ
ใช่ มีเจ้าของแล้ว
<laughs>
<laughs> ของจริง
เขาจะมีความดุกดิกอะไรที่มันแบบมันมีเสน่ห์ที่จะให้ผมทำตามผมก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยเราอยากได้เหมือนกันแบบเราจะได้แบบมีมุมน่ารักน่ารักบ้างอะไรเงี้ย
ผมหมอเจ้าผมพี่เหรอเทควันโดพี่รู้ไหมว่าผมเคยเวิร์กช็อปกับพี่บิลลี่ครั้งหนึ่งแล้วเรื่องวอลวายที่เราเคยถ่ายกันมาพี่จำได้ไหมที่เรามีฉากฉุดกระชากกันอะ แล้วพี่เขาเรียนแบบออกกำลังกายมาเทควันโดมาเงี้ย
เออไกลมา
พี่เขายกเราตัวลอยได้แบบบุ้มเด้งผมแบบโหแรงพี่เขาแบบเยอะมากๆเลยผมเลยแบบ พี่ครับ
อยากเอาแรงไปแล้วก็มาจัดการคนอื่น
ไม่ ปกป้องพี่บ้างไงแบบปกป้องพี่ครับผมมาแล้วผมมีแรงปกป้องพี่ได้แล้วใช่
แบบว่าคืออ๋อปกป้อง อ๋อผมมาแล้วอย่ามากือกับผมนะพี่ผมอุ้มพี่ได้แล้วนะอย่างเงี้ย เอาคืนเนี่ย
จะได้ปกป้องพี่ได้แบบมาแล้วครับ
อ๋อ
ใช่ผมเลยรู้สึกว่า
เออ
เรื่องหนึ่งเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันใช่ที่แบบ โอ้จริงๆเรื่องที่พี่บิลลี่ร้องเพลงที่นี่ที่แรกเลยนะครับพี่ที่นี่ที่แรกและที่เดียวเลยนะที่ผมนึกออกพอดีแล้ว
สัมภาษณ์นี้คือที่แรกเลยนะ
ที่เขาทำเพลงบนรถหรือที่อื่นนี่คือที่แรกเลย มีอีกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ ของเซ้งเหรอ
พี่บิลลี่มี list ใจอยู่นี่
คือผมเปลี่ยนเครื่องแล้วไงเสียใจด้วย list หายหมดแล้ว เปลี่ยนค่ายเปลี่ยนค่าย
คือ เราต้องบอกว่าพี่บิลลี่เนี่ยเขาจะมี
ลืม save list ไว้
list ต่างๆของทุกคนไว้ว่าคนนี้เคยแบบโป๊ะอะไรบ้าง
ในบริษัทอะโป๊ะอะไรอะจะมีเรื่องตลกอะไรเงี้ยผมจะ save ไว้ใน list ผมหมดแล้วผมจะจดไว้ในโน้ต
ตอนนี้เปลี่ยนเครื่อง
เป็นความโชคดีของทุกคนนะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนเครื่องย้ายค่าย
แต่ก่อนใครดู
หายหมดเลยจะได้ ซึ่งมีเรื่องนี้ ตอนใหม่ๆผมก็จะ ตื่นตูมไปกับน้องน้องจะเป็นคนแบบว่าอยู่ดีๆจะมีสิ่งที่แวบเข้ามาในหัวว่าแบบ ลืมอะไรปะวะหรือว่าแบบอะไรเงี้ยนั่งอยู่กินข้าวอยู่เฮ้ยหูฟังผมไปไหนวะ <laughs> ที่แรกเลยครับเราก็นั่งกินข้าวอยู่นะอุ้ยอะไรนะอะไรหู
แล้วพี่ก็ช่วย
ฟังอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
สมมุติตอนเนี้ยเฮ้ยพี่หูฟังผมหูฟังผมหูฟัง
นั่งยิ้มเลยผมนั่งยิ้มอย่างเดียวเพราะว่าเดี๋ยว
ดูในกระเป๋าก่อน
เขาจะมีสติเขาแบบหายไปปุ๊บแล้วเขาจะเริ่มจับ พี่อยู่นี่
อยู่นี่ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าบอกว่าไปที่ไหนมานะ นี่วิ่งมาแล้ววิ่ง
วิ่งกลับไปดูที่นั่นก่อน
พี่แป๊บนึงนะ วิ่งไปแล้วไปเล่นเกมกันดีกว่าครับ
Let's go 12 มิถุนาครับปี3 3 3 3 3 3 7ครับ
ต้องครับ
ปูดอง
ใช่ครับ
ขอทะเลเหรอทะเลครับ
ก็ไปเขาไง
ก็ตอนนั้นมีผมไงแต่อันนี้ทะเลก็หมายถึงถ้าคุณไปคนเดียวไงเพื่อนนายอย่าแกล้งเราสิเพื่อน
ที่จริงมันก็เขากับทะเลอ่ะ
เขาทะเลคู่ใช่ไหม
เอาทะเลก็ได้ให้
เดี๋ยวเราไม่ให้นายสักข้อนะเพื่อน
โอ้โห
นาฬิกาครับ
ใช่ครับผม
ทิมกัปตันอเมริกาครับผม
เข้าใจครับ
โอ้ยแย่แล้วเพื่อน
<laughs> เอาแล้วเอาแล้ว
โฆษณาครับ เป็น พิซซ่า
เฮ้ย ใช่ครับ
เฮ้ยโอ้โหเพื่อนเราศึกษามาเพื่อน
รู้เลย เฮ้ยเรา
นายแย่แล้วเพื่อน
รู้ทั้งคู่ไหม
นายแย่แล้วเพื่อน รูปที่เขาอยู่ที่สนามบินครับยืนแอคใส่เสื้อสีดำอยู่โฟ
เอ้ยใช่เหรอ
ยังกับโอป้าคุง
เพิ่งลงรูปใหม่เมื่อกี้เนี่ย
ยังผมดูอยู่เมื่อวานลง
ก็ลงใหม่วันนี้
แต่ก่อนซ้ำไม่ใช่ไหมบอกเขาไป <laughs> รูปสนามบินใช่ไหมเพื่อน
<laughs> นี่กูนะใช่ใช่
อีกแชทที่อีกฝ่ายส่งหาเมื่อเช้ามันเป็นการโทรดังนั้นข้อความเมื่อวานก็จะเป็นสติกเกอร์
เออใช่มันโชว์
ที่เขาชอบส่งมาโอเคที่เป็นตัวผู้ชายไว้ผมยาวๆข้างหน้าครับที่เป็นหนุ่มนักเรียนอะ หรือไม่ก็ข้อความว่าถึงแล้วหรือไม่ก็สติกเกอร์ไม่อันนึงก่อนผมไม่รู้ว่าข้อความผมเลือกสติกเกอร์
ไม่ใช่ครับ
ผม ไม่เป็นไรครับ
ขำขำขำฮ่า
<laughs>
27 มีนาครับผม
ใช่ครับ
2541
ผมอาจจะดูโตกว่าอายุอีกนิดนึง
42
แฮ่ถูกครับ
ถูกได้ถูกไหมใช่ไหม
จริงๆจริงๆใกล้ๆนะผมว่าถูกนะ
อ่ะให้ number one เลยปลากระพงทอดน้ำปลาครับ
ถูกครับ
มีสองอันนี้แหละภูเขา
ถูกครับ
ผม ผม ไม่ต้องมองแบบคุณผมก็รู้
นั่นก็คือ
สร้อย
ถูกครับ
เนี่ยขนาดใส่ข้างในยังเห็นแล้วสร้อย น้องเขาไม่ได้ชอบฮีโร่แต่ว่าน้องเขาชอบทำท่าแบบว่ามวยจีนอะไรอย่างเงี้ยมวยจีนชอบแบบหงเฟยหงอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยเก่ามาก
ใกล้ๆอีกนิดนึงฮิลลี่จีนเลยเมื่อกี้จีนเลยที่เราชอบถอดวิ่งพลาดจำได้ไหมที่เราคุยกันหนังจีนเก่าๆ
ชังชีอย่างเงี้ย คือน้องเป็นชอบจีนว่าซุนหงอคงอย่างเงี้ย
เฉินๆใช่ผมจะไปทางซูเปอร์ฮีโร่จีน
เหมือนอยู่เหมือนอยู่อุ้ยเออช่วยตัดหงเฟยหงออกนะครับ
<laughs>
มันเก่ามากคือตอนนั้นเค
นี่ก็ยังนั่งคุยกันอยู่เลยเรื่องเนี้ย
ยได้ยิน
หงเฟยหงนุกนุก
กับอากงดูเหรอ่ะ
ดูพ่อกับแม่ผมเปิดตั้งแต่เด็กเลย
เออเรารู้เลยว่าโตมากับอะไรแบบนี้
ผมอยู่กับเฉินหลงมาตั้งแต่เด็กแล้วพี่
เออเฉินหลงก็ถือเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไหมฮะ
ได้ไหม
ใช่เฉินหลง
ซูเปอร์ฮีโร่สำหรับผมตอนเด็กใช่สุนคง
ซุนหงอคงซุนหงอคงเออ เป็นชิ้นเป็นอันนี้ก็เรื่อง YIU ครับ
ผมบอกให้ว่า
คุณมีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันก่อนหน้านี้อีกเหรอ
มีโฆษณา
โฆษณาด้วย
โฆษณาด้วย แต่ถ้าผลงานชิ้นแรกก็วายอยู่เนี่ยแหละครับที่รับขึ้นมาเป็นรับบท
เออโฆษณา อ๋อใช่ครับผลงานชิ้นสำคัญใช่ใช่
ใช่ ให้
วอร์มเสียงดิ
โอ้ย
วอร์มรอเลย
ไม่พี่น่าจะต้องวอร์มนะเช็คคอด้วย แล้วเพิ่งลงกันเอง
<laughs>
แล้วเพิ่งลงกันเอง
เดี๋ยวนะ มันมีที่เป็นงานอ๋อ งานที่ไปเมื่อวานเนะครับ
ใช่
เพราะน้องเขาไม่ค่อยลงรูปเท่าไหร่เพิ่งลงรูปงานใช่ใช่
เพิ่งลงรูปงานเมื่อวานครับ ถูกครับเป็นภาพงานครับ
เออใช่ครับผม ก็อันนี้ข้อสุดท้ายของเราใช่ไหมฮะ ข้อนี้แหละจะทำให้ผมชนะ เปิดได้เลยไปเปิดได้เลย
คือ นั่นก็คือ
<laughs> เปิดไหม เอาเปิดให้ดูไม่เชื่อ
ไหนเนี่ย
หุย
ไม่ใช่นี่ทุกคนได้ครับอยู่นี่ครับนี่
นี่ไงนี่นี่นี่ ขำไงขำขำ
ไม่
ผิดผิด
ผิดครับผมได้ครับ
ผิดครับผม เกม เกมที่ชอบเล่นอ้าว
เกมที่พี่ชอบเล่นก็ ROV Genshin อะไรแบบ
จำตอบถูกซะอีก
ถ้าของผมเหรอ
เฮ้ย
พี่เกมที่ชอบเล่นกีฬาที่ชอบเล่น
เซ้งอะเหรอโอ้โห ทุกคนยังไม่รู้นะครับความลับพิเศษของเขาคือเขาเป็นนักแม่นสนุกนะครับ
ใช่ครับจริง
เขาแม่นสนุกมากครับผมเคยไปเล่นพูลกับเขาแค่พูลมันก็อยู่ท้ายเดียวกันกับสนุกโอ้โหแทงเก่งมาก แอบมองอยู่ทุกวันไม่ให้เธอรู้แต่เดี๋ยวจะคุมไม่อยู่แต่ว่าเธอน่ะรู้ทัน
ๆแอบมองอยู่ทุกวัน ไม่ให้เธอรู้ แต่เดี๋ยวจะคุมไม่อยู่ ถ้าเธอน่ะรู้ทัน
ว่ามีใครคนหนึ่ง
ว่ามีใครคนหนึ่งเฝ้ามองจากมุมนั้น
แอบมองอยู่ตรงนั้นไม่ไกลไม่ไกลแต่ตัวเธอยังมีฉัน
ไม่ไกลไม่ไกลแต่ตัวเธอยังมีฉัน
แอบหลงรักเธออยู่
แอบหลงรักเธออยู่ ครับก็คริสต์มาสปีนี้ก็ขอให้ทุกคน มีความสุขมากๆ enjoy กับวันหยุดและถ้าแม้ไม่ได้หยุดก็ขอให้เป็นวันที่ดีแล้วก็มีแต่ความสุขนะครับขอให้ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ดีแล้วก็อากาศสดใสเป็นวันที่ดีของทุกๆคนอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
ครับขอให้คริสต์มาสปีนี้นะครับทุกคน พบเจอแต่ความสุขแล้วก็พบเจอกับรอยยิ้มและพบเจอกับคนที่คอยอยู่เคียงข้างคุณคอยมอบความสุขให้คุณคอยมอบรอยยิ้มให้คุณ พาคุณไปในที่ที่อยากไปอะไรเงี้ยแล้วก็มีความสุขมากๆในช่วงคริสต์มาสนะครับ มีแอบหลงรัก The Series นะครับไปดูย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับช่อง Idol Factory นะครับผมใช่แล้วก็ War Y คู่จิ้นใหม่ถึงแม้ว่าจบไปแล้วก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ทาง
ครับ อ่า
AIS Play นะครับผมใช่และที่เดือนมกรานี้
ครับ เดี๋ยวมกรานี้
เราจะมีงานสำคัญ
แฟนมีใช่ไหมครับ
แฟนมีตของ War Y ครับผม 14 มกราคมนี้ครับสามารถติดตามเรื่องราวได้ทาง
ใช่ครับ
Copy A เลยครับผมเพื่อนมีหนังเรื่องอะไร
ใช่ เพิ่งมีหนังเรื่อง Death is All Around นะครับผมอาจจะเข้าโรงปีหน้านี้แล้วนะครับผมฝากทุกคนติดตามมี
ใช่ครับผม เพื่อน
เพื่อนผมไปแจมด้วยเพื่อน
ผมมีมินิซีรีส์ครับผม
ครับผม
มินิซีรีส์ของผมนะครับรอติดตามเร็วๆนี้นะผมถ่ายเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
กำลังรอ on air อยู่ด้วยใช่ไหมครับผมอ๋อนี่เดี๋ยวมีรายการใน
ใช่ใช่ใช่
YouTube ของป้าผมเอ้ยเพื่อนของเพื่อน <laughs> ขอโทษของเพื่อนนี่แหละเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนผมจะมีรายการ YouTube แล้วครับเป็นชื่อรายการว่าป้าพาเที่ยวใช่ไหมเพื่อน
เออ ป๊าป๊าพาเล่น
ป้าพาเล่นครับผม
เดี๋ยวมีป๊าป๊าพาเล่นนะผมก็จะพาเพื่อนๆใน Idol Factory นะครับไปเล่นอะไรก็รอติดตามเร็วๆนี้ครับผมสนุกแน่นอน
ใช่ครับผม หลักๆก็คือสามารถติดตามได้ทาง Idol Factory เนาะช่องทางติดตามหลักใช่ครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนคงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
ใช่ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ